せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
เหลือให้ท่านไว้เพียงเศษเถ้าธุลี บทที่ 11เหมยหลินได้แต่ถอนใจ ทิ้งความคิดจะหาคำตอบเรื่องนี้ รวบรวมสมาธิเร่งเดินทาง ระหว่างทางก็เด็ดผลไม้ป่า ใบไม้ใบหญ้าที่เป็นยาสมุนไพรใส่ปาก เหงื่อเม็ดเล็กๆผุดขึ้นตามหน้าผากก่อนไหลผ่านไฝสีแดงสด ยิ่งทำให้มันดูน่าหลงไหลมากขึ้น นิ้วมือของมู่หลงจิงเหอขยับเล็กน้อย ก่อนถอนหายใจยาวอย่างเสียดาย เขาพูดอย่างเนิบนาบ ข้าชอบหญิงงาม ชอบสุราดี ชอบสิ่งที่สวยๆงามๆทั้งหลาย คนอย่างข้าถูกหญิงที่โง่เง่าอย่างเจ้ามาวิพากษ์วิจารณ์เช่นนี้ได้ตั้งแต่เมื่อใด เหมยหลินยัดใบไม้ที่มีสรรพคุณในการแก้พิษชนิดหนึ่งใส่ปากอยู่ ได้ยินแล้วก็เกือบสำลัก กว่าจะกลืนลงคอได้ก็ยากลำบากไม่น้อย นางแลบลิ้นเลียริมฝีปากที่เริ่มเห่อชา พร้อมกับขบคิดว่าคำว่าบ่าวชั้นต่ำน่าฟังกว่า หรือว่าหญิงโง่เง่าน่าฟังกว่ากันนะ ดูเหมือนจะไม่น่าฟังทั้งสองคำ ขณะที่นางมีคำตอบให้ตัวเอง มู่หลงจิงเหอค่อยสังเกตเห็นว่านางเก็บใบไม้ข้างทางที่รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างใส่ปาก จึงอดถามไม่ได้ว่า เจ้ากินใบไม้ใบหญ้าพวกนี้ไปทำไม ต้นไม้บางชนิดมีพิษต้านกัน แบบนี้ไม่เท่ากับรนหาที่ตายหรือ ริมฝีปากของเหมยหลินเริ่มชา นางเม้มปากตอบเสียงเรียบ ป่วยก็รักษา ไม่ป่วยก็กินบำรุง นางพูดแล้วก็ล้วงใบไม้ที่เก็บอยู่ในสาบเสื้อออกมาจ่อที่ริมฝีปากของมู่หลงจิงเหอบ้าง เอาหน่อยไหม มีพิษสินะ มู่หลงจิงเหอถามอย่างข้องใจ เบือนหน้าหนีไปอีกทาง ไม่สนใจมองไฝแดงของนางอีก เหมยหลินหัวเราะก่อนจะรู้สึกใจสั่น ภาพเบื้องหน้าเริ่มพร่าเลือน เห็นเป็นเงาซ้อนทับ นางรีบจับต้นไม้ที่อยู่ข้างตัวเอาไว้ ก้มหน้าหายใจแรง เป็นอะไร มู่หลงจิงเหอเห็นถึงความผิดปกติ เหมยหลินส่ายหน้า รู้สึกแน่นหน้าอกอยากอาเจียน จึงรีบวางตัวเขาไว้บนพื้นอย่างเบามือ แล้วตัวเองล้มลงบนพื้นตามอย่างอ่อนแรง นางกัดฟันทนกับอาการไม่สบายตัวที่เกิดขึ้นระลอกแล้วระลอกเล่า มู่หลงจิงเหอเห็นใบหน้าของนางซีดลงทุกขณะ ยังมีเหงื่อเม็ดใหญ่ผุดขึ้นตามหน้าผาก ก็เข้าใจได้ทันที ถูกพิษแล้วสิ หญิงโง่ น้ำเสียงมีทั้งความกังวลระคนกับความสะใจ เขาก็ว่าแล้วการที่นางเด็ดใบไม้กินไปเรื่อยอย่างนี้จะไม่ถูกพิษได้อย่างไร กว่าเหมยหลินจะดีขึ้นเล็กน้อย เวลาก็ผ่านไปอีกครู่ใหญ่ ได้ยินคำพูดประโยคนี้ทำให้นางโต้กลับอย่างขัดใจ ถ้าข้าถูกพิษ ท่านก็ไม่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้หรอก แม้นางจะรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นไม่ผิด รู้ว่าที่ตนเองทำไปนั้นวู่วามเกินไป แต่นางไม่มีเวลามาก แม้พิษในร่างยังไม่ถึงกำหนดเอาชีวิตของนางก็จริง แต่มันกัดกร่อนพลังในตัวไปทีละน้อย อย่างที่ไม่อาจเรียกคืนมาได้ นางไม่มั่นใจเลยว่าจะหายาถอนพิษได้ ก่อนที่เรี่ยวแรงในกายจะถูกทำลายไปจนหมดสิ้น ถ้าเจ้าโง่รนหาที่ตาย ข้าก็คงต้องยอมรับชะตากรรม มู่หลงจิงเหอสังเกตเห็นสีหน้าที่ดีขึ้นเล็กน้อยของเหมยหลิน ก็ให้โล่งใจ แต่ปากยังไม่วายตำหนิ ภาพตรงหน้ากลับมาชัดเจนเหมือนเดิม เหมยหลินยันตัวลุกขึ้นอย่างช้าๆ ปาดเหงื่อบนหน้าผาก ลากตัวชายที่พิงต้นไม้ขึ้นมาออกเดินทางต่อ เมื่อความชาที่ปากหายไปแล้ว นางยังคงเด็ดต้นไม้ใบหญ้าข้างทางมากินเหมือนเดิม มู่หลงจิงเหอรู้สึกว่าหญิงคนนี้คงยากจะเยียวยา อดถามประชดไม่ได้ว่า เจ้าอยากตายขนาดนี้เชียว แน่นอนว่าไม่ เหมยหลินตอบชัดเจน แต่ถึงจะตอบเช่นนี้ นางก็ยังไม่หยุดที่จะเด็ดใบไม้มาลองกิน ครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะยัดใส่ปากตัวเอง นางยังยัดใบไม้ที่มีรสชาติแปลกประหลาด ไปจนถึงขมที่สุดใส่ปากมู่หลงจิงเหอด้วย ถ้าข้าถูกพิษตาย แล้วท่านต้องหิวตายอยู่คนเดียว หรือถูกสัตว์ร้ายกัดกินเป็นอาหาร ก็ไม่สู้กินถูกพิษตายไปพร้อมกับข้าดีกว่า นี่เป็นคำชี้แจงของเหมยหลิน มู่หลงจิงเหอคิดจะปฏิเสธ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากกลืนของที่เหมยหลินยัดใส่ปากไม่หยุดไปตลอดทาง แน่นอนว่าเขากินด้วยความจำใจ มีความโกรธเกรี้ยวเต็มอก แต่โชคดีก็คือ จนกระทั่งถึงจุดหมาย พวกเขายังไม่กินถูกของมีพิษแต่อย่างใด หวังว่าโชคดีของท่านจะยังคงมีต่อ เหมยหลินพึมพำหลังจากเห็นป่าหินที่มีแต่ก้อนหินสีดำไม่เกรียม ที่ตั้งเป็นกลุ่มก้อนอยู่ห่างออกไปอีกหลายจั้ง มู่หลงจิงเหอทำหน้าง้ำ ไม่ปริปากพูด ป่าหินอยู่ติดกับยอดเขาที่เขียวชอุ่มและสูงเสียดฟ้ามากที่สุดบนภูเขาจงซัน ทั้งสามด้านเป็นป่าไผ่ที่ขึ้นชอุ่ม มีพื้นที่ดินสีดำที่ไหม้เกรียมขวางอยู่ตรงกลาง เป็นการแบ่งเขตแดนอย่างชัดเจน เหมยหลินย่อตัว พินิจดูพื้นดินอย่างตั้งใจ นางหยิบเศษดินที่ดำเหมือนกับเถ้าถ่านขึ้นมาให้มู่หลงจิ่งเหอ ดูสิ นี่เหมือนกับถูกเผามาก่อน แต่ทำไมถึงไม่มีต้นไม้ขึ้นเลยสักต้น นางข้องใจ ถ้าเป็นพื้นที่ที่เคยถูกไฟไหม้มาก่อน ควรมีต้นไม้ขึ้นเขียวชอุ่มถึงจะถูก คิดมาถึงตรงนี้ เหมยหลินสะบัดมือ คล้ายกับจับสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดเอาไว้ รีบเช็ดมือกับเสื้อผ้าที่ใส่อยู่ ก่อนเหลือบมอง เห็นได้ชัดว่าแววตาของมู่หลงจิ่งเหอมีแววยิ้มเหยาะนางเบ้ปาก ทิ้งตัวเขาลงบนกองใบไผ่อย่างไม่เกรงใจ ขณะหมุนตัว พลันได้ยินเสียงร้องครางด้วยความเจ็บปวดดังขึ้น ทำให้นางอดยิ้มอย่างสะใจไม่ได้ นางฉีกเสื้อที่ใส่อยู่เป็นผืนเล็กๆ กัดปลายข้างหนึ่งเอาไว้ พันต้นแขนข้างที่หยิบดินอย่างแน่นหนา วิ่งไปยังลำธารเล็กๆที่อยู่ไม่ไกล ลำธารไหลมาจากซอกหิน ไม่ได้ไหลผ่านลานไฟไหม้ น้ำในลำธารใสกระจ่าง มีต้นไม้ขึ้นตลอดทั้งสองข้าง อีกทั้งยังเห็นร่องรอยของสัตว์ตัวเล็กอีกไม่น้อย นางแช่มือข้างที่มีปัญหาลงในน้ำ ใช้ใบไม้ขัดถูแล้วยกขึ้นดู เห็นฝ่ามือเป็นสีดำเหมือนก้อนหินที่ตั้งตระหง่านเหล่านั้น เหมยหลินถอนหายใจ ชักกริดที่เอวออกมา กรีดฝ่ามือเป็นรูปกากบาท บีบท่อนแขนผ่านแขนเสื้อ ให้เลือดไหลลงลำธาร เมื่อเลือดสีดำหยดลงในน้ำ ปลาที่อยู่ใต้น้ำลอยขึ้นมา หงายท้องตายเป็นเบือ แล้งน้ำใจเหลือเกิน นางพึมพำกับตัวเอง น้ำเสียงมิได้มีตัดพ้อต่อว่า เพราะนางเข้าใจนิสัยของชายคนนั้นดี ว่าเขาแล้งน้ำใจได้ถึงขั้นไหน ถ้าให้เขามีโอกาสฟื้นตัว นางจะต้องตายอย่างไร้ดินกลบหน้าแน่ อีกอย่างที่นางช่วยเขานั้น ก็ช่วยเพราะความจำเป็น ย่อมไม่คิดว่าอีกฝ่ายควรจะตอบแทนนาง เลือดที่ไหลจากบาดแผลเริ่มไหลออกมาไม่ขาดสาย ฝ่ามือที่ด้านชากลับมามีความรู้สึกอีกครั้ง เริ่มแรกเหมือนมีมดคานยุบยับ ต่อมาปวดตุบๆ เลือดที่ไหลออกมา สุดท้ายก็กลับเป็นสีแดงสดตามเดิม รออยู่ครู่หนึ่ง เหมยหลินแกะผ้าที่มัดต้นแขนออก เห็นเลือดไหลเป็นสายจากฝ่ามือก็ไม่ตกใจ หาสมุนไพรห้ามเลือดที่เก็บระหว่างทางออกมาเคี้ยวจนละเอียด พอกใส่แผล ใช้ผ้าพันอีกหลายชั้น แล้วค่อยลุกขึ้น ทันทีที่ลุกขึ้น ก็รู้สึกเบื้องหน้าดำมืด นางตัวเซ ต้องนั่งลงอีกครั้ง ตักน้ำในลำธารมาดื่มอยู่สองสามอึก ค่อยรู้สึกว่าดีขึ้นหน่อย ความจริงนางไม่กลัวถูกพิษ เพราะตั้งแต่อยู่องค์กรลับ ก็ถูกให้กินยาพิษอยู่ตลอด จึงมีภูมิต้านทานพิษจากภายนอกอยู่บ้าง ไม่มากก็น้อย แต่เพราะเลือดมีจำกัด การเสียเลือดหลายครั้ง อาจทำให้ร่างกายทนไม่ไหว เหมยหลินล้างกริดในลำธารจนสะอาด แล้วใช้มันตัดต้นไผ่ทำเป็นกระบอกใส่น้ำ ตักน้ำเดินกลับไปข้างป่าไผ่ มู่หลงจิงเหอยังนอนคว่ำอยู่บนพื้น ใบหน้าเอียงมาด้านข้าง แนบอยู่บนกองใบไม้ที่ทับถมกันอยู่ เห็นได้ชัดว่าเขาอยู่ในท่านี้ ตั้งแต่ถูกนางโยนทิ้งแล้ว นอนท่าไหนก็นอนอยู่ท่านั้น ขยับไม่ได้อีกเลย ดวงตาที่มองมานิ่งๆนั้น ไม่มีความโกรธแค้น หรืออารมณ์ใดๆแสดงออกมาให้เห็น ทำให้เดาไม่ได้ว่า ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่ เมื่อเห็นว่าเหมยหลินกลับมา มุมปากของเขาก็ยกขึ้นเล็กน้อย ก่อนใช้น้ำเสียงอ่อนโยนพูดว่า ถ้าเจ้าฉลาด ก็ฆ่าข้าเสียตอนนี้ ไม่อย่างนั้นความอับอายที่เกิดขึ้นวันนี้ จะต้องได้รับการชดใช้เป็นร้อยเป็นพันเท่า แม้เหมยหลินจะรู้อยู่แล้ว แต่พอได้ยินเขาพูดออกจากปาก ก็ยังอดเย็นว่าไม่ได้ ข้าจะทำอะไร ก็ไม่ต้องรบกวนให้ท่านอ๋องมาคิดแทน นางพูดด้วยสีหน้าเฉยเมย ย่อตัวจับร่างเขาพลิกให้นอนหงาย ประคองตัวให้สูงขึ้นเล็กน้อย เพื่อป้อนน้ำที่ตักมาให้ มู่หลงจิงเหอดื่มน้ำในกระบอกอย่างไม่รีบร้อน เขาเหลือบตามองสีหน้าที่สงบนิ่งของนาง ด้วยหวังว่าจะเห็นอะไรบางอย่าง ใบหน้าขาวสะอาด เส้นผมที่เปียกชื้นแนบอยู่ข้างแก้ม ทำให้อยากยื่นมือปัดมันไปทัดไว้หลังหู คิ้วเรียวบาง ดวงตาสงบนิ่ง เป็นรูปแบบของหญิงสาวที่ไม่ว่ามองอย่างไร ก็เป็นคนที่เคยชินกับการก้มหน้าก้มตา ทำตามคำสั่งอย่างไม่มีข้อแม้ คิดไม่ถึงว่านางจะเป็นคนที่มีจิตใจซับซ้อน อีกทั้งยังเป็นคนที่ทำอะไรเด็ดขาดรวดเร็ว นี่เป็นครั้งแรกที่มู่หลงจิงเหอมองเหมยหลินอย่างตั้งใจ ตอนที่นางหลุบตาลงนั้น ทำให้เขาเข้าใจแล้วว่าเหตุใดจึงดูนางผิดไป ความทรงจำระหว่างเขากับนางเกิดจากการใช้ชีวิตด้วยกันแค่ไม่กี่วัน และไฝสีแดงเม็ดเล็กเท่านั้น ทั้งที่ก่อนหน้านี้พวกเขาเคยนอนเตียงเดียวกัน แต่เขากลับนึกอะไรไม่ออก ถึงเขาจะไม่สนใจใยดีนางก็จริง แต่ก็ไม่น่าจะเป็นได้ถึงขนาดนี้ คิดไปคิดมา จึงคิดได้ว่าที่แท้แล้วนางจงใจลดความคงอยู่ของตัวเองให้มากที่สุดเหมยหลินเลิกคิ้ว รับรู้ได้ถึงการมองอย่างพินิจของอีกฝ่าย สบตาเขาอย่างไม่เกรงกลัว ความเย็นชาที่แฝงอยู่ในตัวของนาง ประสานเข้ากับสายตาของมู่หลงจิงเหออย่างจัง ม่านตาของเขาหรี่ลงอย่างไม่รู้ตัว เหมยหลินเม้มปากแน่นก่อนจะหัวเราะ เพียงแต่รอยยิ้มของนางนั้นไปไม่ถึงดวงตาที่เย็นชาคู่นั้น แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น มู่หลงจิงเหอจำต้องยอมรับว่านางเป็นหญิงที่งดงามคนหนึ่ง เพียงแต่ความงามของนางนั้นไม่อาจเทียบกับมู่เย่ลั่วเหมยได้เลย ในเมื่อพื้นดินมีพิษ ก้อนหินพวกนั้นก็ต้องมีพิษด้วยเหมือนกัน แน่ใจว่าพวกเรายังจะเข้าไปอีกหรือ นางถามอีกครั้ง กลัวหรือไง มู่หลงจิงเหอเลิกคิ้วถามอย่างท้าทาย แต่แล้วจู่ๆสีหน้าที่เป็นสีเขียวเทาของเขาก็กลายเป็นสีแดงก่ำ เหมยหลินพบว่าตอนที่ไม่ต้องร่วมมือร่วมแรง เราทั้งคู่ไม่อาจอยู่ร่วมกันอย่างสุขสงบได้ ระหว่างที่คิดว่าจะเถียงกับเขากลับไป หรือทำเป็นไม่สนใจใยดีนั้น พลันได้ยินเสียงท้องร้องดังติดๆกัน นางอุทานอย่างตกใจ หิวแล้วหรือ ระหว่างทางนางยัดของกินให้เขาแทบไม่หยุดปาก นางยังอิ่มจนท้องแทบแตกแล้ว แต่ทำไมเขาถึงได้หิวอีกแล้ว มู่หลงจิงเหอกำมือเข้าหากันแน่น ร่างที่ขยับไม่ได้ คล้ายจะบิดม้วน เขาเบือนหน้าไปอีกทาง เค้นเสียงลอดไรฟันว่า ข้าจะถ่ายท้อง ที่แท้ก็เพราะกินของประหลาดมาตลอดทาง ทำให้ท้องไส้ที่บอบบางของเขาทนไม่ไหว เริ่มปั่นป่วนมวนท้อง หลายวันนี้เขาแทบไม่กินไม่ดื่ม เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่น่าอับอายนี้ขึ้น หลายวันนี้เขาไม่ถ่ายหนักแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าถ่ายเบาก็ให้เหมยหลินช่วยจัดการ มาบัดนี้เขาอยากจะถ่ายหนัก แต่ก็ไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรดี ไม่เพียงแต่เขาที่ทำอะไรไม่ถูก เหมยหลินก็เช่นกัน เร็วหน่อย เห็นนางยืนนิ่งเป็นท่อนไม้ มู่หลงจิงเหอก็เร่งรัดอย่างโมโห อ้ออ้อเหมยหลินเองก็ทำอะไรไม่ถูก พยายามถอดกางเกงให้ แต่เพราะยิ่งรีบก็ยิ่งลน จากจะแก้เชือก กลายเป็นผูกเชือกเป็นปมเข้าไปอีก ตัดออก ตัดสิ มู่หลงจิงเหอไม่มีแรงแม้แต่จะด่าแล้ว รอเดี๋ยว เดี๋ยวก็ออกแล้ว เหมยหลินพยายามแก้ปมที่มัดเป็นเงื่อนตายออกจากกัน นางไม่อยากตัดเชือกผูกเอว แต่คิดไม่ถึงว่าการเสียเวลาของนางทำให้มีบางอย่างรอไม่ได้ เสียงพรวดดังขึ้นพร้อมกับกลิ่นเหม็นตลบอบอวน นางนิ่งขึง ส่วนมู่หลงจิงเหอเบือนหน้าหนีด้วยความอับอายอย่างที่สุด ชายป่าไผ่ถูกปรับให้เป็นพื้นที่ว่าง มีกองไฟกองใหญ่ลุกโชน ด้านข้างมีเสื้อผ้าที่ซักสะอาดแล้วแขวนไว้บนไม้ไผ่ที่ถูกตัดมาทำเป็นราวแขวนเสื้อ มู่หลงจิงเหอนอนคว่ำหน้าบนก้อนหินใหญ่ที่ยื่นปลายลงมาในน้ำ นอกจากศีรษะแล้ว ร่างกายส่วนอื่นแช่อยู่ในน้ำที่หนาวเย็น ส่วนเหมยหลินยืนแช่น้ำครึ่งตัวอยู่ข้างๆ ใช้ใบไม้เช็ดถูสิ่งสกปรกที่ติดตามตัวเขาออก ไม่มีใครพูดอะไร คนหนึ่งรู้สึกอับอายอย่างที่สุด อีกคนหนึ่งก็รู้สึกผิดอยู่เล็กน้อย เหมยหลินรู้ว่าถ้าไม่ใช่เพราะนางยัดของกินแปลกๆเข้าปากเขา แล้วยังไม่ยอมตัดเชือกผูกกางเกงให้เขาอย่างที่ขอ เรื่องที่น่าอับอายเช่นนี้คงไม่เกิดขึ้นสำหรับชายที่โตเต็มวัย อีกทั้งยังเป็นถึงท่านอ๋องผู้สูงศักดิ์ นี่ไม่ใช่แค่การขายหน้าธรรมดา แต่ยังทำลายศักดิ์ศรีของเขาอย่างไม่อาจให้อภัยด้วย เพียงแต่เหมยหลินคิดว่าเรื่องทำนองนี้อย่างไรเสียก็ต้องเกิดขึ้นกับคนที่ขยับตัวไม่ได้อย่างเขาอยู่แล้ว ไม่ใช่วันนี้ก็ต้องวันหน้า ต่อไปไม่ว่าเขาจะถ่ายหนักถ่ายเบา ก็ต้องให้นางเป็นคนดูแล ดังนั้นความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นเพียงเล็กน้อย จึงหายไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากใช้ใบไม้ใหญ่ที่อ่อนนุ่มถูตามหลังและแขนขาจนสะอาดดีแล้ว เหมยหลินใช้มือทำความสะอาดให้มู่หลงจิงเหออีกครั้งอย่างไม่คิดมาก นางรับรู้ว่าร่างที่อยู่ใต้ฝ่ามือสั่นสะท้านคราหนึ่ง ก่อนจะกลับสู่ความสงบนิ่ง แต่กระนั้นยังมีส่วนที่แข็งเกร็งอยู่นาน ก็ไม่ยอมอ่อนตัวลงเสียทีทำให้นางเร่งมือล้างตัวด้านหลังให้เร็วขึ้น จากนั้นพลิกตัวให้เขานอนหงาย แสงไฟสีเหลืองอ่อนที่กระจายตัวจากกองไฟริมป่าไผ่แม้จะไม่สว่างมากนัก แต่ก็เพียงพอที่ทำให้นางเห็นใบหน้าของมู่หลงจิงเหอที่หลับตากัดริมฝีปากเอาไว้แน่นอย่างชัดเจน นางรู้ดี เขากำลังข่มความอับอายขายหน้าที่เกิดขึ้นตรงหน้า เหมยหลินลอบถอนหายใจ รู้ว่าถ้าอยากรักษาชีวิตของตนเองเอาไว้ คงต้องอธิษฐานให้เขาขยับตัวไม่ได้ตลอดไป ชายที่ได้แต่นอนหลับตาอยู่นั้นย่อมไม่รู้ว่าเหมยหลินคิดอะไรอยู่ แต่ถึงจะรู้เขาก็ไม่สนใจ หลายวันมานี้ทั้งสองต้องหาทางหลบหนีการตามล่า กว่าจะได้โอกาสล้างเนื้อล้างตัวมีไม่ง่าย เหมยหลินจึงไม่ปล่อยโอกาสให้ผ่านพ้น จัดการสระผมให้มู่หลงจิงเหอ จากนั้นลากเขามานอนบนกองใบไม้แห้งริมลำธาร ก่อนเดินไปหยิบเสื้อผ้าที่ผิงไฟ ลมราตรีกลางฤดูสารททั้งเย็นและชื้น เมื่อพัดถูกตัวก็หนาวเยือกเข้ากระดูก เหมยหลินไม่มีกำลังภายในที่ป้องกันลมหนาว นางหนาวจนฟันกระทบกัน จึงรีบวิ่งไปข้างกองไฟ ดึงเสื้อผ้าที่ยังแห้งไม่สนิทกลับไปริมลำธาร ใช้มือปาดน้ำที่ยังเหลืออยู่บนตัวเขาออกอย่างรวดเร็ว ก่อนจะสวมเสื้อผ้าให้ นางลากเขากลับมานอนข้างกองไฟอย่างยากลำบาก ทำที่นอนโดยใช้ใบไม้แห้งมากองรวมกัน ให้เขานอนตะแคงตัว หันหน้าเข้าหากองไฟ เพื่อขับไล่ความหนาวเย็นที่จับบนร่างของเขา จนเหมือนกับก้อนน้ำแข็ง หวังว่าเขาจะไม่เป็นไข้เพราะเหตุนี้ เพราะถ้าเป็นเช่นนั้น ก็เท่ากับซ้ำเติมสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ให้ย่ำแย่ลงไปอีก เหมยหลินวิ่งกลับไปที่ลำธารอีกครั้ง ถอดเสื้อตัวกลางที่เปียกโชกออกมาซักจนสะอาด นำมาตากที่ราวไม้ไผ่ที่บัดนี้ว่างเปล่า แล้วค่อยกัดฟันเดินลงน้ำล้างเนื้อตัวให้สะอาด ยามที่มู่หลงจิงเหอลืมตาขึ้นอีกครั้ง นางก็อาบน้ำเสร็จแล้ว ใส่เอี้ยมสีรากบัวปักลายดอกไม้ เผยให้เห็นแผ่นหลังที่ขาวกระจ่าง นางสวมกางเกงเหนือบางอีกตัวหนึ่ง นั่งจัดการบาดแผลตัวเองอยู่ข้างกองไฟ กริชที่แหลมคมถูกเผาไฟจนได้ที่ เฉือนเนื้อที่เน่าอยู่รอบๆออกไป จนกระทั่งมีเลือดสดๆไหลตามต้นแขนที่ขาวกระจ่าง เส้นผมดำขลับแนบอยู่บนแผ่นหลัง มีบางส่วนที่แนบอยู่บนเนินอก นางพอกสมุนไพรที่เคี้ยวละเอียด พันแผลอย่างแน่นหนา สีหน้าของนางดูสงบนิ่งตลอดทุกขั้นตอน มีแค่ตอนที่เฉือนเนื้อเน่าออกไปเท่านั้น ที่หัวคิ้วของนางย่นเข้าหากันเพียงเล็กน้อย สีหน้าที่สงบนิ่งของนางกับการแต่งกายน้อยชิ้นนี้ กลับทำให้นางดูมีเสน่ห์น่ามอง อย่างบรรยายไม่ถูก เหมยหลินไม่รู้ว่ามู่หลงจิงเหอมองนางอย่างไร ตอนนี้นางจัดการทำแผลที่หัวไหล่และต้นขาดีแล้ว เดินไปล้างเลือดที่เปื้อนตัวข้างลำธารอีกครั้ง นางถอดเสื้อเอี้ยมและกางเกงตัวในออก ใส่เสื้อผ้าแห้ง แล้วค่อยใช้ผ้าแห้งพันแผลที่ฝ่ามือ เมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อยกำลังจะนอนลง นางพบว่าชายที่นอนอยู่อีกด้านของกองไฟตัวสั่นระริก ใบไม้ที่รองนอนอยู่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำที่ไหลจากเส้นผม แต่ก็ไม่มีเสียงบ่นจากเขาสักคำเดียว นางรีบเดินไปขยับร่างเขาไปนอนที่แห้งๆ ให้เขาหันหลังให้กองไฟ โดยใช้ตัวนางเป็นที่พิงเพื่อไล่ความเปียกชื้นที่แผ่นหลังของเขามู่หลงจิงเหอมองเหมยหลินเพียงแค่แวบเดียวตอนที่นางเริ่มขยับร่างเขาจากนั้นก็ไม่ส่งเสียงใดๆในตอนนั้นเองเหมยหลินรู้ว่าทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมวันรุ่งขึ้นทั้งสองไม่ได้รีบร้อนเข้าป่าหินเพราะสถานที่ที่แม้แต่พื้นดินก็ยังมียาพิษคนที่เคลื่อนไหวตัวไม่ได้กับคนที่ได้รับบาดเจ็บอย่างเราทั้งคู่ถ้าไม่เตรียมพร้อมให้มากที่สุดเกรงจะเป็นการร้นหาที่ตายเสียมากกว่าเหยี่ยวเทายังคงบินวนไปวนมาอยู่บนท้องฟ้าเหนือป่าไผ่อย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเป็นการบอกให้รู้ว่าเจ้านายของมันสามารถมาที่นี่ได้ทุกเมื่อเหมยหลินตัดต้นไผ่มาจำนวนหนึ่งเล็มกิ่งก้านออกจนหมดส่วนที่หนาที่สุดตัดเป็นล้อสี่ข้างที่เหลือตัดเป็นกระบอกใส่น้ำใช้ต้นไผ่ยาวประมาณหนึ่งช่วงแขนกว่าๆมัดกับเถาวัลย์ทำเป็นรถลากคันเล็กๆเล็กกว่าเปลที่นางทำให้เย่ฉินประมาณครึ่งหนึ่งนางตัดหญ้าแห้งปูจนเต็มวางของกินและน้ำดื่มที่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตของพวกตนสองคนไปอีกหลายวันข้างหน้ายังมีสมุนไพรที่จำเป็นอีกจำนวนหนึ่งบรรจุไว้จนเต็มคันรถเหมยหลินมัดเถาวัลย์ที่ลากรถเข็นไว้ที่เอวจากนั้นก็แบกร่างของมู่หลงจิงเหอก้าวออกจากป่าไผ่โดยใช้เวลาหลังจากนั้นอีก2 วัน
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ